วันนี้จะมาเล่น Lauriel skin ใหม่พร้อมกับเซตอันดับหนึ่งของเซิร์ฟกันนะครับผมเอาแล้วเขาเดินมาอย่างนี้เขาก็โดนดิ ตายได้เลยนะครับเนี่ย5 kill ครับผมเดือดแดดเอาต่อเลยปะล่ะ ปาหนึ่งครับเอา ulti มาพอดีก็ซัดเลยดิครับจังหวะนี้ ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยมีใครคิวได้นะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนรู้งานเปล่ารู้งานไหมรู้งานไหมทุกคนเฮ้ย mega kill เฮ้ย2 นาที 90 mega kill ไอ้เหี้ย นี่มัน rank con จริงหรือเปล่าครับเนี่ยเอาต่อเหรอมิน่าเอาได้เลยเพื่อนจัดให้เอากู blink พลาดว่ะโทษทีเอาอีกเหรอ โอ้ย purify ครับจังหวะนี้เอาซัดอีกหนึ่ง mega kill รอบที่2แล้วกูก็ตายตายเลยเพื่อนยอดนี้ยังไม่ blink ยังไม่ blink ยังกักอยู่เฮ้ย blink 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 ไปอีกหนึ่งตายตายตายสวย11 kill ใน3นาที mega kill อีกหนึ่งรอบครับผมมันต้องเป็นพลัง skin ใหม่แน่ๆเลยครับท่านผู้ชม และวันนี้มี Lauriel skin ใหม่เข้ามาอีกแล้วครับทุกคนนี่มาเป็นธีม skin แบบจีนๆอีกแล้วนะครับผมแต่บอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์แล้วก็ skill ต่างๆนี่สวยมากนะครับผมแค่โมเดลท่ายืนของเขาเนี่ยก็เรียกว่ากินขาดแล้วนะครับแถมมาในราคาที่ถูกด้วย ซึ่งการที่เราจะได้รับ skin นะครับผมเราสามารถซื้อได้ราคา 699 คูปองนะครับแต่มาพร้อมกับกล่องลุ้นรับ skin พิเศษเพียง 9 คูปองทุกคนเห็นไหมครับว่าเขาโปรโมทการสุ่มกล่องขนาดไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนดูช่องกิจงานทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะซื้อหรือสุ่มเราจะไปสุ่มกันนั่นเองนะครับผมมาซึ่ง skin Lauriel skin นี้นะครับผมเขามีอัตรา drop rate อยู่ที่ 0.7% นะครับผมกล่องหนึ่งก็ราคา 9 คูปองนะครับทุกคนวันนี้เราจะมา test ดูนะครับผมว่าจะใช้กี่กล่องหรือกี่คูปองในการสุ่มให้ได้ Lauriel skin นี้นะครับผมตอนนี้ผมมีคูปองที่ 11,540 นะครับผมมาเลยดีกว่าครับทุกคนเปิดกล่องแรก 10 กล่องก่อนเลย จัดไปมันได้นี่แบบฮาเลยนะครับเนี่ยแต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกใช่ไหมทุกคน ถ้ามันง่ายขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่การสุ่มสิครับก็10เสร็จปุ๊บ9แล้วกันครับกล่องมัน9คูปองไงแล้วก็ต้องสุ่ม9กล่องอะถูกไหม ไอ้9กล่องก็ยังไม่ออกว่ะงั้นลองเลข8แล้วกันนะครับ นี่เลข8ก็ยังไม่ออกนะครับผมงั้นเลขแห่งความโชคดีนะครับเลข7ครับ เฮ้ยไม่ออกเหมือนกันว่ะลอง6ละกัน6ก็ไม่ออกเว้ย5นะครับ5ก็ไม่ออกว่ะชิบหายแล้วครับทุกคนส่งไม่ดี4ครับ4ก็ไม่ออก3 2ไม่ออกและ1โอเคครับผมจากเลข10ไล่จนถึงเลข1ไม่ออกสักกล่องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะลองสุ่มแบบไกลๆแบบแรงๆดูเลยจัดไปเลยครับ20ครับผม180คูปองถ้าได้ตอนนี้ผมว่าก็น่าจะยังคุ้มอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องมาลองคำนวณกันดูนะครับผม เฮ้ย20กล่องไม่ออกว่ะงั้นลองครึ่งๆกลางๆบ้างแล้วกันนะครับเป็น15ครับผม135คูปองครับ15กล่อง let's go เชี่ยออกยากจริงครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่25นะครับผมเพราะฉะนั้นจัดไปเลยครับ25กล่องออกมาได้แล้วน้องอย่าเล่นตัวมาก เฮ้ยออกยากจริงว่ะทุกคนออกมาได้แล้วมันขาดทุนแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ออก19จัดไป เฮียไม่ออกจริงว่ะท่านผู้ชมงั้นลอง 11 ดูละกันนะครับผม แม่งก็ไม่ออกเหมือนกันว่ะแม่งบั๊กป่าวะเนี่ย skin นี้10 กล่องครับผม เอา ได้เฉย โอเคสรุป10 กล่องออกนะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมก็ถ้าเราได้ skin แล้วนะครับผมเราก็จะได้กรอบโปรไฟล์ไปด้วยเลยนะครับผมก็สรุปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมตอนแรกเรามีคูปองอยู่ที่ 11,540 คูปองนะครับผมมาลบกับคูปองปัจจุบันก็คือ 9992 นะครับผมจะเท่ากับว่าเราเสียคูปองสำหรับการสุ่ม skin Lauriel นี้ไป 1,548 คูปองนะครับผมถ้าถามว่าซื้อหรือสุ่มก็ตอบได้ชัดเจนเลยนะครับว่าซื้อเถอะนะครับถ้าจะเอา skin Lauriel นะครับผมไม่แนะนำให้สุ่มนะครับแต่ถ้าใครอยากลองก็ลองได้นะครับผมลอง10 กล่องสัก2ครั้งทำไม่ได้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมใครสุ่มได้กี่กล่องก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับท่านที่อยากจะลองสุ่มต่อๆไปนะครับผมขอให้โชคดีสำหรับการสุ่มนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าดวงไม่ดีก็ซื้อเอานะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กันตรงหน้าดับตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นตามอันดับ1ของเซิร์ฟนะครับผมก็คือเซตนี้เลยนะครับน่าจะเป็นเซต Sage นะครับผมแล้วก็สปิริตนะครับผมแล้วก็ Purity นะครับผมก็แต้มอันดับหนึ่งนี่ก็เรียกว่า win rate 74%เลยนะครับผมแต้มก็ห่างจากคนอื่นมาก 11257 เลยนะครับผมมาวันนี้จะมาเล่น Lauriel skin ใหม่พร้อมกับเซตอันดับหนึ่งของเซิร์ฟกันนะครับผมนี่ขนาดถ้าแบบ pose ก่อนเข้าเกมยังสวยงามขนาดนี้นะครับผมแล้ววันนี้ผมได้ตี้ไหนมาช่วยเล่นนะครับเนี่ยได้ rank Commander ว่ะวันนี้ในเกมนี้เราเจอกับอ้อยป่านะครับผมและ combo UA Alice combo Super Poke นี่เป็น skin ระดับ ultimate เลยนะครับผมทุกคนสำหรับ skin Lauriel skin นี้นะฮะ เริ่มเกมมาแล้วก็รองเท้าลด cooldown ก่อนเลยครับผมเอ้ยดูดิท่าวิ่ง มันไม่วิ่งครับผมมันกระโดดหยองๆเลยครับ Lauriel skin นี้ เป็นไงโอ้โห skin 600กับคูปอง skin อื่นเขาบินเขาเดินกันไอ้ skin นี้แบบกระโดดหยองๆเลยนะครับผมนึกว่าคีล่า F space bar C หมายความว่ายังไงวะ อ้าวสวัสดี skin พี่สวยไหมจ๊ะปา skill หนึ่งโชว์ไปหนึ่งทีเอ้ยเป็นแบบธีมแบบสีฟ้าขาวนะครับผมเหมือนน้ำนะฮะสีนี่ผมนี่บอกเลยนะครับว่าเล่นคู่กับ Lauriel นี่รวยไวนะครับผมถ้าเรา cooldown มาเร็ว skill 2อย่างสวยบิงยังเทข้างบนเป็นแหวนแต่เหมือนเลดกูจะหาย สัตว์ UA ก้อนเลย อ้าวเชนปั๊บตายได้เลยเนี่ย อุ้ยเอางั้นเลยเหรอซัดเด สวย แล้วเราท้าลด cooldown มาแล้วผมบิงหลบด้วย เอาปะล่ะพอละพอละเพื่อนแค่นี้ก็เยอะแล้วสวยครับผมเปิด first blood ได้อย่างง่ายดาย เอาตีนี่ผมวะ เอาตายดิเงี้ยรออะไรอ่ะ ชิงออกไม่ได้ตายดิครับ อุ้ยไกลเกินไปเพื่อนซูมมันเลยเอา van พี่เป็นอะไรพี่รถสตาร์ทไม่ติดเหรอ เอาอะไรนะมาทำอะไรอ่ะ เอาให้ต่อเลยละกันโอเค1 นาที 3 คิวแล้วนะเอาไง ต่อเลยปะล่ะ เอาเลสด้วยอ่ะเอาเลยอ่ะยังไงจะข้ามไปเอาเลยไหมผมว่า van น่าจะหลุดไปแล้วว่ะหลุดระบบไปแล้วอุ้ยเจ็บทั้งทีม อันนี้แหละครับตัวละครที่ควรจะโดน nerf แล้วช็อตนี้ผมรวยเลยครับผม โอ้ effect skill effect ท่าเดินอะไรนี่สวยมากนะผมแต่ยังไม่ได้โชว์ท่า warp เลยนะฮะแล้วผมเวล4ได้ด้วยไงจังหวะนี้ Phoenix Tear เด้งอีกอ้าวข้างล่างสวัสดีครับทำอะไรอยู่หรอแล้วมีหน้าตัด wave สูงมากเวล4ด้วยครับผมแล้วผม blink ยัด ulti เลย ตายซะแล้วเพื่อนเสิร์ฟให้ขนาดนี้2 นาที4 kill oh my god รวย รวยครับผมยี่วงโอ้โหดูดิทุกคนวงอ่ะโอ้โหเป็นภูเขาเป็นแม่น้ำ เดี๋ยวผมเคลียร์กลางไวครับผมแต่ผมไม่มี ulti ว่ะเอาแล้วเขาเดินมาอย่างนี้เขาก็โดนดิ ตายได้เลยนะครับเนี่ย5 kill ครับผมเบือดแบดเอาต่อเลยปะล่ะ ปาหนึ่งครับเอา ulti มาพอดีก็ซัดเลยดิครับจังหวะนี้ ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย mega kill ได้นะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนรู้งานเปล่ารู้งานไหมรู้งานไหมทุกคนเฮ้ย mega kill เฮ้ย2 นาที90 mega kill ไอ้เหี้ย นี่มัน rank con จริงหรือเปล่าครับเนี่ยเอาต่อเหรอมีหน้าเอาได้เลยเพื่อนจัดให้เอากู blink พลาดว่ะโทษที เอาอีกเหรอ เฮ้ย purify ครับจังหวะนี้เอาซัดอีกหนึ่ง mega kill รอบที่2แล้วกูก็ตายตายเลยเพื่อนช็อตนี้ยังไม่ blink ยังไม่ blink ยังกักอยู่เฮ้ย blink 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 ไปอีกหนึ่งตายตายตายสวย11 kill ใน3 นาที mega kill อีกหนึ่งรอบครับผม3 นาที11 kill บ้าไปแล้วมันต้องเป็นพลัง skin ใหม่แน่ๆเลยครับท่านผู้ชมโอ้แล้วได้ Orb of Magi ตั้งแต่3 นาทีแรกนะผมเรียกว่าเกิดไวแน่นอนครับผมเกมนี้บอกเลย ชิ้นต่อไปเซตอันดับหนึ่งเขาออกอะไรกันนะ Frost Guard แน่เลยหรือเอกูนี่วะเอกูนี่เกมนี้ไม่น่าคุ้มหรือเปล่านะผมว่าน่าจะ Frost Guard นะครับ เอาน่าจะเป็นเอกูนี่นะครับผมเห็นออกออเรดี้มาแบบนี้ ไปครับผมโอ้ยมันฟีก้าเอาตามเหรอไม่เอา เอาทำอะไรอ่ะไอ้หนูเดินผิดทางปะนี่10 วิเพื่อนระวังตาย โยกดิโยกดิวนแล้วกูซัดสวนด้วยนะคุณจะตึงโอ้โหแม่งเอ้ย เอาสวยครับพี่ตาย สวยครับแล้วสุ damage สุดท้าย12 kill 4 นาทีครับผมสุดยอด เหมือนจะเป็นเอกูนี่หรือเปล่านะชิ้นนี้ เอ้ยไม่น่าใช่ครับผมน่าจะเป็นฟอสการ์ดนั่นแหละมั้งก็ไม่ได้เซตไว้นะผมก็เล่นตามอันดับหนึ่งของเซิร์ฟไปเลยครับผมมันจะออกอะไรเดี๋ยวมันก็ออกให้เองแหละ คลิปนี้เราจะมาเล่นตามเซตอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องคิดเองเพราะมีคนคิดให้โอ้โหตดตายเลยเหรอแรงจังอะ เหมือนจะ ulti ไปแล้วหรือเปล่านะอ้อยอะ เอาชนด้วย ก็ตายไปเลยละกัน ฟอสการ์ดครับผมใช่เลย 16-3 เขาไม่ได้หลุดใช่ไหมเนี่ยเขาอาจจะกำลังตื่นเต้นอยู่ก็ได้นะครับในการเจอกับผมเนี่ยเอ้า รวบโดนอีกมันก็หวานเจี๊ยบเลย ปลาหนึ่งไปครับผม แล้ว Lauriel เกมนำนี่บอกเลยนะครับว่า skill โคตรแรงแถมตายยากมากเพราะ cooldown เยอะ เอ้าตายดิ5 วิครับผมเอ้าเป็นออเรลี่เหรอออเรลี่ก็คือเอโกนี่ปะ น่าจะใช่นะครับผม ดีเหรอวะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมบิงยัดได้เลยนะ <laughs> แต่กลัวตายเหมือนกัน กลัวอะไรอ่ะซัดดีครับเสียไม่ได้นะผู้ชม
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
เอ้า flicker โยกแบงค์ ทำไร แวนมันไม่น่าเล่นอย่างนั้น flicker โยกใส่ผมเมื่อกี้ ปกติคนเขามาทำกันเหรอวะ ไม่สนใจอายัดเลยแล้วกัน มาดิ สักหน่อยปะล่ะน้อง อุ้ยกลัวแล้วครับพี่อุ้ยแรงแรงแรงไฟเป้าเฮ้ย หมับเข้าให้โอเคผมไปเอาบูก่อนนะครับสู้ๆนะท่านผู้ชม อุ้ยโอ้โหอย่ารีบูบัฟอย่ารีโอเคแล้วจังหวะนี้ Lauriel มีบูครับผมแดนซ์ได้เรื่อยๆไม่มีวันหมดเอโกนี่จริงด้วยนะครับผมชิ้นนี้แล้วชิ้นสุดท้ายจะเป็นอะไรกันนะ ก็ยัดเลยละกัน อุ้ย flicker เอ้าแล้วตีมีเคนถึงก็ตายดิครับอย่างเงี้ย เอ้าตามเลยดิรออะไรอ่ะไม่นะตีมี่กดชุบไม่ทัน17 kill ใน7 นาที ตายนะครับพี่ หมายถึง elsu กูอะตายเฮ้ย sorry ได้แค่นี้ว่ะเพื่อน บิงหลบแบบดิจิตอลโอ้โหแรงมาก เฮ้ยมีหน้าทำอะไรเพื่อนมีหน้าใจเย็นใจเย็นคุณทำแบบผมไม่ได้ผมทำได้คนเดียวเท่านั้น เอ้าเพื่อนดึงโดนด้วย ตายนะเนี่ยสวยครับ18 kill ใน7 นาทีไหนๆก็ไหนๆแล้วโชว์ท่า warp กันหน่อยดีกว่าครับทุกคนระหว่างที่เรารอ blue buff ขึ้น นี่เป็นไงท่า warp มีแมวสีฟ้าโผล่มาด้วยท่า warp อะไรกันครับเนี่ยโอ้แล้วคนรักแมวแบบผมนี่จะพลาด skin นี้ได้อย่างไรนี่มันเอา skin ออกมาเพื่อขายเอาใจทาสแมวนี่หว่า รีไฟเลยครับ อุ้ยมันหนีหมดเลยโอ้พี่ชายขอเล่นหน่อยดิเอาป้อมกลางออกให้หน่อยไป ได้ไหม อุ้ยตีมี่กูจะแตกรวบสองสยองขวัญเลยเนี่ย โอ้โหหาย19 kill ครับผม ผมว่าคลิปนี้20 บวกว่ะ ไม่น่าพลาดตายละนี่ไง20พอดี8 นาที เอาไงยีน่าเล่นไหมชิ้นสุดท้ายเป็นอะไรครับผมว่าน่าจะเป็นมงกุฎไม่ก็สมุดเขียวนะครับผม แรงมากครับเฮ้ยมันหลบเรา มันโหนมา ผมบิงใส่ผมกดโอฟก่อนแล้วผมกลัวมันอันติ แต่ผมโลกทำไม21 kill ครับผม30 kill ไปป่ะคลิปนี้30ไปเลยทำได้เพื่อน30 30 30เหมือนเพื่อนจะเกี่ยวครับไม่เกี่ยวโดนด้วย เอาให้เจ็บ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  ยับเลย ชุบหน่อยได้ไหมมี Purify อยู่ ยังไม่ต้องชุบเพื่อนไหวอยู่ เรามงกุฎผมมาด้วยไง ผมซื้อเลยผมยัดอีก ผมไปต่อเจ็บมากหลบไข่ไม่โดน30ไปเลยเพื่อนคลิปนี้กูว่าทำได้ full item ใน10 นาที Lauriel เงินหมื่นวัด Lauriel เงินหมื่นจริงปะนี่จริงๆผมว่าเกมนี้ต้องมีทอยอันหนึ่งไว้ด้วยกันเพราะมันมี UA มันมีอลิสนะครับผมเฮ้ยมัน ulti แล้วผมเห็น อ๋อฝันดีครับน้อง กูฝันดีไอ้ UA มันเล่นผมแล้วสงสัยคลิปนี้จะไป30ไม่ทันว่ะท่านผู้ชมผมว่า end แล้วอ่ะแต่คลิปนี้นี่เรียกว่ายาวๆเลยครับเนี่ยไม่ต้องตัดเลย ชิลจัดเอ้าเชี่ยเพื่อน end ได้ปะเนี่ย500เลือดป้อม เอ้ายังไงเดี๋ยวซี่ฉีดจึ๊บ200เอ้าอ่ะโอเคเกือบ end ไม่ได้ และนี่ก็คือการรีวิว Lauriel skin ใหม่นะครับผมเรียกว่า mega kill รัวๆเลยนะฮะเกมนี้ต้นเกมสวยจัดทีมก็ชงให้ฝั่งตรงข้ามก็เดินมาตายรัวๆนี่มาเล่นคิวเลน อ๋อมันต้อง MVP อยู่แล้วนะครับผมเล่นขนาดนี้นะจะพลาดได้อย่างไร pentakill ครั้งที่ 63 14.0 เหนือกว่า 99.9% ของผู้เล่นอันดับเดียวกัน มาดู damage ตอนจบเกมกันดีกว่านะครับทุกคนว่าจะประมาณเท่าไหร่ผมว่าในสัก 40 ได้นะนี่ครับผมฆ่าไป 23 ตาย2 assist 6นะครับผม MVP 14.0 นะครับผมเซต item ก็ตามอันดับ1ของเซิร์ฟเลยนะผมจะเป็นเซตนี้เลยนะครับผม damage เท่าไหร่ 41% จริงๆด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทีมงานที่มาช่วยกันชงนะครับผมสำหรับทีมผมเรียกว่าเป็นทีมกันมากนะฮะหรือว่าจะได้ mega kill ปุ๊บปล่อยกันรัวๆเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิว Lauriel skin ใหม่ตามเซตอันดับ1ของเซิร์ฟนะครับผมถ้าเพื่อนซื้อหรือสุ่มก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแต่ถ้าถามผมว่าซื้อหรือสุ่มในคลิปนี้เนี่ยคุ้มกว่ากันก็ต้องบอกเลยครับว่าซื้อคุ้มกว่านะครับผมเพราะว่าดวงแม่งเกลือจริงแต่ถ้าเพื่อนสุ่มกันได้กี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ชมต่อๆไปนะครับว่าสุ่มกี่กล่องดีแล้วก็สุ่มตัวเลขเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ mega kill ตึงๆเลยว่ะ